สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผม นี่ก็น่าจะเป็นคลิปที่ 4 แล้วนะครับ ผมเองก็ไม่รู้จะพูดไงดีทุกคน ตอนนี้ผมบาดเจ็บหนักมากครับ แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ผม แล้วก็ <laughs> อยากจะบอกว่าสถานะข้างๆผมคือผมป่วยนะครับ ป่วยแล้วก็สติแตกไปแล้วตอนนี้ ทำอะไรแทบไม่ได้เลยครับ ถ้าเกิดผมไม่ได้ร้านยาตอนนี้ผมอาจจะตายครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมมีโอกาสตายสูงมากๆซึ่งตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ครับว่าผมอาจจะเก็บของบางอย่างแล้วเอาของบางอย่างไปนะครับ เผื่อว่าอาการแบบฉุกเฉินว่าแบบอยู่ดีผมตายอะนะ <laughs> โคตรแย่เลยอะ คือตอนนี้ผมพยายามที่จะเก็บของให้ได้มากที่สุดนะ ไม่งั้นผมอาจจะเสียของไปแบบฟรีๆเลยครับ ผมก็เลยคิดว่านั้นเราเอาของมาเก็บก่อนดีกว่าครับ แล้วก็ค่อยเอาอีกชีวิตหนึ่งที่เกิดใหม่วิ่งมาที่นี่นะ แล้วก็อาจจะต้อง ดูแลตัวเองให้ดีกว่าเดิมครับแต่คืออาการบาดเจ็บผมแม่งโคตรแย่เลยทุกคน คือต้องการ painkiller ด่วนๆฮะ แล้วก็ต้องการยาปฏิชีวนะครับ มันมีทางเลือกอื่นละ เราต้องให้ dog ช่วยครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ไอ้ตรงสถานี เอ้ย เราไปตรงไอ้นี่ดีกว่าครับ ไอ้ร้านขายยา ไม่รู้ซอมบี้จะเยอะหรือเปล่านะ เอารถไปด้วย เอาล่ะ ผมคิดว่าผมว่าจะใกล้ถึงแล้ว แต่รู้สึกว่าซอมบี้มันน้อยนะ โอ้โหกำลังจะบอกว่าน้อย ตรงร้านยาเพียบเลยครับ runner มี2ตัว เอาไงดีวะ เฮ้ย คน ชิบหายละ เอาไงดีวะ ผมดันล่อซอมบี้มาแถวนี้ด้วย อาจจะต้องให้เขาเผชิญโชคไปนะ ส่วนผมก็ต้องเอาตัวรอดไปก่อน เพราะว่าผมยังเอาตัวเองไม่รอดเลยอ่ะ ผมจะช่วยคนอื่นเพิ่มไม่ได้นะ โอเค เหมือน runner จะเปลี่ยนทิศทางครับ แล้วผมก็น่าจะพอเอาตัวรอดได้นิดนึง โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ runner ไม่ค่อยมี ขอบคุณมากครับ dog คนละไม้คนละมือฮะ หวังว่า คนผู้นั้นจะรอดชีวิตนะ ถ้าเขารอดผมจะกลับมาช่วยเขานะ ตอนนี้ผมต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน โอ้โห โคตรเยอะเลยอะ เอาเว้ย ทนหน่อยเว้ย อีกนิดนึง โอ้ runner 2โอเค สวย dog ด็อกดูนั้นไปผมดูหลังให้ dog ไม่เปิดประตูออกมาเลยเว้ย แม่งเฮ้ยเยอะเกิน เวยเลยด็อกขอโทษ อาจจะเสียด็อกไปครับ แม่งเอ้ยมาจากไหนเยอะแยะวะ ไม่นะ เวยเลย runner มา ผักครับ สับสับ ใจเย็นนะใจเย็น ได้อยู่ ซอมบี้เยอะมากครับ โอเค ผมพอได้ ลาก่อนครับด็อก เวียนเลย โอ้ แย่เป็นบ้าเลย ผมเสียด็อกไปครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเราเอาอะไรมาได้จากด็อกก็เอามาก่อนครับ เป็นการสูญเสียที่ ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะ แต่ก็ช่วยไม่ได้ครับ มันเกิดขึ้นแล้ว เราต้อง move on ต่อไปครับ แต่เหมือนจะเห็นมีซอมบี้ตัวหนึ่งมันมีของนะ เงียบซะมึง เฮ้ย โอ้โห ปืนฮะ บ้าน่า ปืนเยอะมาก ซอมบี้ก็เยอะด้วย โอเค ตรงนี้เงียบกริบครับ มีอะไรไหมมีอะไรไหมเราค่อยมาค้นดีกว่าผมเข้าร้านยาก่อน ข้างหน้านี้ร้านยาใช่ไหม โคตรแย่เลยอะ เอ้ยนี่ไงร้านยาครับเจอละ โอเค เข้ามาในร้านยาแล้วครับ มีซอมบี้ เวยเลย นี่ไง เหมือนซอมบี้ มันไล่ใคร น่าจะเป็นผมนะคิดว่า เฮ้ยกุญแจบ้านเหรอ อาจจะเป็นของที่นี่นะ โอ้โหร้านขายยาจริงวะเนี่ย อ่ะกินไปก่อนช็อกโกแลต เฮ้ย ไม่บอกซอมบี้เห็นผม เวรแล้วครับ งานหยาบสำหรับผมละ เฮ้ยเหมือนจะเจอยา แก้ปวดสวย เยี่ยม เราก็กินก่อนเลย อย่างน้อยๆครับ เยี่ยมมา ว่าเฮ้ย โอเคมีผ้าพันแผลครับ รีบเก็บแล้วรีบออกจากหน้าต่างก่อนดีกว่า อยากแก้ปวดอีกแล้ว โอ้ยซอมบี้มาเรื่อยๆเลยเว้ย นี่อะไรเนี่ยเก็บมาก่อน บ้าน่ะ ทำไมมันเข้ามาแบบนี้ล่ะ เวนเอ้ย มาพังคามืออีกแล้ว อย่างน้อยๆก็ได้เบสบอลจากด็อกครับ ตบตีช้ามาก อ่ะ ปืนอีกแล้วเหรอ แล้วมาอะไรเยอะแยะวะ เว้ยเลยผมอ่านไม่รอดนะเนี่ย สวย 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 ปล่อยซอมบี้มันคานไป ก่อนนี้ผมเอาตัวรอดให้ได้ก่อน เรามาดูกันครับว่าหลังร้านเปิดได้ไหม เยี่ยมครับ รอดแล้ว แล้วก็ทำการล็อกไปก่อนเผื่อเจอซอมบี้ที่มันเปิดประตูเป็นครับ ดูสิ มีที่เย็บครับ แหนบ มีถุงมือครับถุงมือผ่าตัด อ่ะใส่ไปก่อน น้ำขวด เฮ้ยอย่าบอกมีแค่นี้ โอ้โหไม่พอครับ ยังไงก็ไม่พอนะ มีแต่อะไรก็ไม่รู้อะ ป้าน่ะ ล้อกันเล่นปะเนี่ย มีอีกไหม ยาแก้ปวดแอลกอฮอล์ แต่ก็ถือว่าดีครับได้ยาแก้ปวดมาค่อนข้างเยอะนะ ได้มา3แผง แต่ไม่พอครับ ยังไงก็ไม่พอบาดเจ็บร้ายแรงครับตอนนี้เลือดผมลดเป็นน้ำเลยอะ หรือผมจะทนแค่อึดใจเดียวแล้ววิ่งฝ่าไปเลยดีนะ เว้ยเอ้ยเลือดผมลดเรื่อยๆเลยนะตอนนี้ หรือว่าผมจะต้องทำได้แค่นั่งรอความตายเหรอ เอาวะไม่ลองไม่รู้ฮะทุกคน ผมว่า ผมอาจจะต้อง ลองดูนะ ไม่รู้ว่าจะทันซอมบี้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้อยู่ดีครับไม่ว่ายังไงก็ต้องลองครับ มา สักตั้งฮะ ไป ตายเป็นตาย ขอแค่ขึ้นรถได้สตาร์ทรถได้พอ อดทนไว้เว้ย โอ้โห แย่แล้วครับ อันนี้เป็นเรื่องที่แย่มาก โอ้โหนี่ไม่ใช่เรื่องดีฮะ ขอบอกตรงๆ อดทนไว้เว้ยอีกนิดเดียว runner เยอะมากครับ โอเค ขอให้ไปที่รถให้ได้ก็พอครับตอนนี้ ขอแค่นั้น คือรถได้คือจบครับ ไม่ได้ครับยังไงก็ไม่ได้ เวยเนย โอ้โหไม่รอดครับ อ๋อยังไงผมก็ไม่รอดครับ อ๋อ ผมกลับมาใหม่แล้วทุกคน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้คือแบบ โอ้โหมัน ตั้งตัวยากมากอะแล้วอยู่ดีๆแม่งซอมบี้มาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ตรงรถเพียบเลย บ้าแล้วเริ่มต้นใหม่หมดเลยอะ แม่ เริ่มต้นใหม่กับที่เดิมครับ ไม่เป็นไร แต่เราค่อยไปอ๋อเราเกิดที่เดิมเลยนี่ว่า นั่นแสดงว่าก็ไม่ไกลมากอะดิ จากที่ที่เราตาย โอเค เราจะกลับไปที่ที่เราตายกันดีกว่าครับ ไปเอาของของเราคืน เยี่ยม เฮ้ย เสียงซอมบี้เมื่อกี้ตกใจหมดเลย มาดิ มอง มอง สวย เราเอาขวานมาใช้ดีกว่าครับ ผมว่าขวานน่าจะเหมาะกับผมสุดละ เยี่ยม ไปต่อฮะ อยู่นานไปไม่ดี น่าจะใกล้ถึงแล้วใช่น่าจะใกล้ถึงแล้วครับ เสียงหมาป่า ถ้าจำไม่ผิดนี่ไงเจอละ แถวนี้มี runner นะ นี่ไงมาละ โอเคข้างหลังไม่มีครับ Runner เหรอมึง ระหว่างนี้เราก็เก็บซอมบี้ไปก่อนครับ ปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆอุ้ยฟันพื้นไปทีนึงดิ ดูนี่มีอะไรอุ้ย ซอมบี้ที่นี่เขาพกปืนกันด้วยเหรอ ค่อยๆเคลียร์ไป โอเคเรากลับมาที่เดิมละเห็นตัวเองละ ตอนนี้ ต้องหา runner ก่อน ต้องให้ runner วิ่งมาหาเราก่อนครับ เฮ้ยถุงมือสวย runner ไปไหนวะ นี่ไงมาละ เข้ามา โอ้โหถึกจังหวะ runner สับ สับ มาเด็ เรียงตัว ต้องหมุนทีนึงนะเพื่อดูข้างหลังเผื่อมันเข้ามา เยอะไปไหนเนี่ย ตัว คือศพตัวเรามันยังแบบเอ้ยซอมบี้ที่เป็นตัวเรามันยังแบบไม่มาเลยอะ ยืนนิ่งเลยครับ นี่ไง นี่ไง โอเค โอเคนะ โอ้เราเป็น runner เนี่ย ไม่เอา ก็มาฆ่าตัวเอง โอ้ <laughs> เอาตีพื้น เนี่ยผมเกลียดซอมบี้คานก็เพราะอย่างนี้แหละมันก่ายยากครับ โอเค ต้องโอเคแล้วล่ะ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรผมคนละ ไปละกลับบ้านละ ฮ่าโอ้เพิ่งสังเกตฝนตกเสร็จปุ๊บหิมะตกต่อเลยครับ กลับบ้านดีกว่า โอเค แล้วโอ้เสียงอะไรอ่ะน่าจะเหยียบศพ <laughs> โอเค ดูรอบๆสิ มีอะไรตามเรามาหรือเปล่า ไม่มีครับโอเค ถึงบ้านละ แล้วก็ถือด้วยมือหลักไปเลย หนักนิดนึง โอเคไป เข้าไปในบ้านละ โอ้กลับมาแล้ว ถึงจะไม่ใช่คนเดิมก็เถอะ <laughs> โคตรแย่เลย โอเคโอเคโอเค เราเอาของเก็บก่อน เรียบร้อยครับ บ้านะ มาทำกระจกบ้านกูแตกไอ้เวรเลย โอเค แล้วก็ ไม่รู้ว่ามีอะไรตามอีกหรือเปล่าเพราะเราไม่มีเพื่อนคอยกาดให้ที่นี่ละ เอาเก้าอี้มากันก่อน อย่างน้อยๆครับ กันได้จริงปะเนี่ย โอ้ช่างมัน เฮ้ย บ้าน่ะเราเสียเพื่อนไปอ่ะทุกคน แย่เป็นบ้าครับ แล้วก็ต่อไปผมจะต้องหาเตียงมาให้ได้ครับ ผมรู้สึกว่า นอนกับเก้าอี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันน่าจะส่งผลกับสุขภาพร่างกายครับผมว่าอาจจะต้องเข้าไปในหมู่บ้านซะหน่อย นะ อาจจะต้อง เตรียมตัวให้ดีนิดนึง อันนี้มัน MX มันคือปืนแล้วผมอยากรู้จังเลยในถือดิ มันคือปืนอะไรโอ้โหถามจริง <laughs> This is a gun <laughs> โอ้ยเกินไปจริงๆเกินไป <laughs> เอาล่ะ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ มีแม็กไหมไม่มี magazine ฮะผมก็เพิ่งสังเกตว่ามันคือ minigun นะเนี่ย บ้าเอ้ย โอ้มันยังหนักเลยนี่ว่ะ อ่ะย้ายไปยันลังก็ไม่ได้ เราต้องไม่ถือสินะเลิกใช้แม่งเลย เอาเลิกใช้ก็ไม่ได้ เอา บั๊กไปแล้วเหรอ ใจเย็นสิ โอเค ต้องขึ้นรถ <laughs> บ้าน่ะ ปืนมันบั๊กครับทุกคน ช่างมันไว้มีกระสุนค่อยเอามาใช้ครับ โอเคครับเอาเป็นว่าผมขอตัดคลิปไว้จะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย